นี่สวัสดีจ้า น้องเจนดูหน่อยดูตัวเล็กตัวเล็ก สวัสดี น่ารักจังเลย นี่น่ารักจังเลยเดี๋ยวพี่เอ็นจีเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิ เจนดูดูดูตัวนี้น่ารักไหมตัวนี้น่ารักไหม เจนจับไหมจับไหมจับป่ะ เอ้ย กลัวไหมกลัวป่ะกลัวนะ
ใครปีนได้ดูนะ
เจนชอบตัวไหนเจนชอบตัวไหน
นะว่ามันยืนได้ด้วย
ตัวนี้น่ารักพี่กระต่ายหูยาวมาแล้ว
ไปดูนะ มันยืนได้ด้วย
ไงดูสิเจนให้ไหมให้อาหารมันไหม
อุ้ยไปตัวนี้น่ารัก
เอาเปล่า ให้ไหมให้อาหารกระต่ายไหมคะ ไว้ดูน้องมากินค่ะดูดิน้อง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 
อุ้ยป้ามันยืนได้
เต็มไปหมดเลย เจนให้อาหารกระต่ายไหม สวัสดีครับ
แม่ดูนี่นะแม่ดูนี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อุ้ยแม่มัน
เล่นกันใหญ่เลย